สวัสดีค่ะ ชั่วโมงแนะแนวของโรงเรียนออนไลน์ Slow but Sure Online Marketing School ของเราวันนี้นะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของตัวช่วยในการทำ Content Calendar นั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างนึงคือเป็นการวางตารางในการทำ Content ทำโพสต์นั่นเองนะคะ ในระดับประถมนะคะ เราสอนเกี่ยวกับการทำ Content ไปเยอะมาก รวมถึงเราก็เน้นในเรื่องของ Content Calendar ด้วยนะคะ ว่ามีวิธีคิดยังไง การลง Content Calendar ควรทำยังไง มีแนวคิดในการคิดเนื้อหา Content ยังไงนะคะ รวมไปถึงเราให้ตัว template เอาไว้ไปขีดขีดเขียนเขียนกันเองด้วยนะคะ ว่าแบบ เอ๊ะ ฉันจะวางแผน Calendar Content เดือนนี้เราจะทำ ฉันจะทำยังไงดีนะคะ ทีนี้วันนี้จะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งคือมันเป็นตัวช่วยนะคะ อาจจะเอาไอ้ตัวที่เราขีดเขียนเขียนขีดขีดเขียนเขียนใน Content Calendar ของเราเนี่ย เอามาลงจริงหรือว่าเอามองมามองให้เห็นภาพแบบจริงๆนะคะ หรือเป็นตัวช่วยให้เราทำตาราง Content ได้ง่ายขึ้นใน Facebook นะคะ ตอนนี้แนะนำก่อนนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ก็คือให้เข้าเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะคะ จะเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะ แนะนำโดยเฉพาะนักเรียนรุ่นใหญ่ของเรานะคะ มันจะตัวใหญ่กว่านั่นเองนะคะ เห็นภาพได้ชัดกว่านั่นเองนะคะ ดีกว่าเข้าไปทำในมือถือนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาอยู่หน้าเพจของเรานะคะ มันคืออะไร มันก็คือ Planner นั่นเอง นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปที่ด้านซ้ายมือนะคะ ของเพจเรา นี่ เข้ามานะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละอันกันเลยนะคะ เป็นโปรแกรมวางแผนเห็นไหมคะ เป็น เป็น planner นะคะ เป็นการวางแผนนะคะ เป็นตารางนะคะ เดี๋ยวจะไล่แนะนำจากหน้า หน้าเพจเนี้ยลงมานะคะ อ่า บรรทัดบนนี้ทั้งบรรทัดนะคะ แถบบนทั้งแถบเนี่ย คือมุมมองนะคะ มุมมองคืออะไร อ่ะ อย่างอันนี้คือเป็นสัปดาห์เห็นไหมคะ เวลามันโชว์มาเป็นอันนี้ก็คือจะเราจะเห็นเป็นรายสัปดาห์ ถ้าใครวางแผนเป็นรายสัปดาห์ เอ๊ะ สัปดาห์นี้ฉันทำหรือยัง ก็ดูเป็นรายสัปดาห์ก็ได้นะคะ แล้วก็มันก็จะเห็นแบบเนื้อหาได้ค่อนข้างแบบชัดเจนนะคะ หรืออีกมุมอีกมุมมองหนึ่งก็คือเป็นแบบเดือนนะคะ นี่ก็จะเห็นในภาพกว้างเหมือนปฏิทินเลยเห็นไหมคะ ก็จะแต่ตัวนี้มันก็จะแบบช่องมันเล็กกันนะคะ มันก็จะโชว์ว่าแบบเออกี่โมงมันเกี่ยวกับเป็นประเภทอะไร อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกที ถ้าเป็นสัปดาห์ปุ๊บเราจะเห็นแล้วว่ามันเป็นโพสต์อะไรใช่ไหมคะ กี่โมงแล้วเป็นโพสต์อะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบเดือนมันจะเห็นภาพกว้างมากนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบมันเป็นโพสอะไรยังไงนะคะ ทีนี้ตัวลูกศรซ้ายขวานะคะก็คือการ backward forward มันก็คือแบบไปถอยไปข้างหลังอ่ะ มกราธันวานะคะ หรือขยับไปข้างหน้านะคะ ทีนี้สมมุติเราวางแผนไปแบบโอ้โหวางแผนไปถึงสิงหาคม เราอยากจะย้อนกลับมา วันนี้เราก็ไม่ต้องแบบติ๊กติ๊กย้อนกลับมานะคะ เราติ๊กที่ วันนี้ได้เลย มันก็จะวนกลับมาที่หน้าเดือนปัจจุบันอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงว่าเราอยู่ไหนนะคะ อยู่เดือนอะไร ต่อมาคือเป็นประเภทเนื้อหานะคะ ก็คือเป็นมุมมองเหมือนกัน เราจะดูอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้คือเราตั้งตั้งว่าดูทั้งหมดไว้นะคะ สมมุติเราจะดูแต่โพสต์ เราก็ติ๊กที่โพสต์ มันก็จะโชว์แต่โพสต์ขึ้นมาโพสต์ที่เราตั้งเวลาเอาไว้แล้วนะคะ หรือ story อ่ะ เราตั้ง story มีอันเดียวนะคะ ของคุณครูมีอันเดียว ก็มันก็จะโชว์แต่ story ของเรานะคะ หรือโฆษณา โอ้เรายิงโฆษณาไปวันไหนบ้างนะคะ สิ้นสุดไปไปหรือยัง หรือว่าแบบมีแผนใหม่มาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างตัวนี้คุณครูเรื่องใจก็คือเอ่อยิงไป ยิง Content ให้ความรู้ไป ถึงวันที่เก้าเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ยิงเพิ่มนะคะ อ่ะเรากลับมาที่มุมมองทั้งหมดก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเราแชร์ไปไหนบ้างนะคะ แชร์ไปแบบรวมทุกทุกอย่างหรือเปล่า หรือว่าแชร์ไปที่เพจ แชร์ไปที่แบบในกลุ่มมีไหมอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คุณครูวิ่งจะไม่ค่อยได้แชร์ไปในกลุ่มนะคะอ่าส่วนมากก็จะแชร์ไปที่เพจนะคะ แล้วก็บัญชี Instagram หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองนะคะ แถบบนเป็นมุมมองอ่ะต่อมาเรามาดูในหน้าของตัว Calendar กันตัวแบบ Planner กันนะคะ ว่ามันโชว์อะไรบ้าง ก็จะนี่เลยค่ะ อาทิตย์วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ เหมือนปฏิทินเลย แล้วก็เป็นวันที่นะคะ เหมือนปฏิทินแบบอันนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ สิ่งที่เขาโชว์คืออะไรก็คือโชว์สิ่งที่เราตั้งเวลาเอาไว้อ่ะอย่างอันนี้คือ ad นะคะ ad การยิงโฆษณามันก็จะเป็นรูปของลำโพงเห็นไหมคะ อืมต่อมานี้ก็คือเป็นโพสต์นะคะ สีสีเขียวๆที่มันเป็นรูปเหมือนแบบ เป็นตัวหน้าหนังสือนะคะ เป็นไอคอนตัวหนังสือนี่คือจะเป็นโพสต์ที่เราโพสต์ตั้งเวลาโพสต์เอาไว้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเอ่อ story นะคะนี่เราโพสต์ story เอาไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็นมันจะโชว์สิ่งที่เราตั้งเวลาเอาไว้ ทีนี้มันจะมีที่เราไม่ได้ตั้งเวลาด้วยอืม สิ่งที่เราไม่ได้ตั้งเวลาเอาไว้คือเราไม่ได้ทำเอาไว้อะอ่ะอันนี้หนึ่งและเราอันนี้คือเราทำไว้เองนะคะกับอีกอันหนึ่งคือเราไม่ได้ทำเอาไว้แต่ Facebook เขาแนะนำมาก็คือหนึ่ง เวลาที่ แนะนำเข้ามานะคะก็คือเป็นเวลาแนะนำอิงตามเวลาที่ผู้ติดตามของคุณใช้งาน Instagram และ Facebook มากที่สุดตามลำดับในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา มันคือสถิติในการเข้าใช้ Facebook ของลูกเพจเรานั่นเองนะคะว่าเอ้ยคนที่ติดตามเพจเราส่วนมากเขาเล่น Facebook กันประมาณกี่โมงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกๆวันเขาเล่นเวลานี้แต่เป็นเวลาโดยเฉลี่ยแล้วมากที่สุดเนี่ยเป็นแบบมากที่สุดเนี่ยเขาเล่นกันช่วงเวลากี่โมงนะคะ ก็อย่างอันนี้นะคะเขาแนะนำมาว่าประมาณ สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็นนะคะนี่แนะนำมาสองเวลาประมาณนี้นะคะ อืม ก็คือ บางทีเราอาจจะแบบตั้งเวลาโพสต์เนี่ยเราอาจจะแบบคิดเอ๊ะเราจะเอ่อ โพสต์กี่โมงดี เราอาจจะแบบนึกไม่ออกนะคะเราอาจจะลองไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะเราจะโพสต์เวลานี้เวลาไหน feedback ดีที่สุดนะคะอ่ะวิธีหนึ่งที่ คุณครูเว้งจอยเคยสอนไปก็คือเราสามารถเข้าไปดูได้ว่า คนเนี่ยเข้ามาเล่นใน Facebook เนี่ย เยอะช่วงประมาณวันไหนเวลาไหนนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปดูเลยนะคะคือเขาแนะนำมาให้นะคะแต่ในช่วงรายสัปดาห์เท่านั้นนะคะเขาก็จะแนะนำมาให้ว่าในหนึ่งสัปดาห์ช่วงเวลากี่โมงนะคะเราเราดูลองดูอันนี้เลยก็ได้นะคะ แต่เวลาที่เราจะตั้งตั้งเวลาในการโพสต์นะคะเราอาจจะใช้เวลาแนะนำตรงนี้ก็ได้อันนี้เขาแค่แนะนำมานะคะเราจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้คือเขารวมสถิติมาให้เราก็คือประหยัดเวลาให้เราแล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้า เราบอกว่าเอ้ยฉันมีเวลาของฉันเพจนี้เราจะโพสต์ทุกวันนี้เวลานี้อะไรเงี้ยเพื่อให้แบบเกิดเป็นภาพจำก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะอย่างคุณครูเวียงจอยนะคะจะมีหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะมีวันหนึ่งที่ครูเวียงจอยจะ fix เวลานะคะก็คือวันจันทร์เจ็ดโมงเช้าครูเวียงจอยจะโพสต์คำคมสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับ ลูกเพจนะคะในความคิดคิดเอาเอง <laughs> ก็คือความตั้งใจก็คืออยากให้ทุกๆเช้าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่แบบแหมเรากำลังจะไปทำเริ่มเพิ่งหยุดเสาร์อาทิตย์มาแล้วเรากำลังจะไปทำเริ่มวันแรกนะคะไปทำงานที่เรารักในวันแรกก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจทุกๆเช้าวันจันทร์ให้กับทุกคนนิดนึงเผื่อจะแบบ กำลังนั่งรถไปทำงานสไลด์เปิด Facebook มาเจอคำคมให้แรงบันดาลใจทุกๆเช้าหรือว่าให้ทริคความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะคะ ก็จะให้เป็นทุกๆเช้าวันจันทร์นั่นเองนะคะ อืมแล้วก็ในสัปดาห์อื่นๆ วันถัดไปก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เนื้อหาที่จะโพสต์หรือว่าเวลาไหนเหมาะอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้ฟิกเวลาตายตัว หรืออ่ะอย่างอันนี้ก็ส่วนมากก็จะตามเวลาที่เขาแนะนำนะคะ นี่อันนี้แวะแนะนำบ่ายสองก็โพสต์บ่ายสองแนะนำสองทุ่มก็โพสต์สองทุ่มนะคะ ก็เป็นลักษณะนั้นนะคะ อ่ะจบเรื่องการแนะนำในเรื่องของเวลาอีกแบบหนึ่งที่ Facebook เขาแนะนำก็คือวันสำคัญต่างๆนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะเขาจะบอกด้วยวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวช่วยที่ดีของคุณครูพี่จอยเลยนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคุณครูพี่จอยเนี่ยไม่ค่อยรู้เลยค่ะว่ามันมีวันสำคัญอะไรต่างๆมากมาย อยู่คือวันไหนบ้างนะคะ ไม่ค่อยรู้เลยตัวนี้นี่จะช่วยเราได้มากเลยนะคะ แต่ก็จะเน้นนิดนึงนะคะ ก็คือเราอยู่ประเทศไทยเขาก็จะเน้นวันสำคัญของประเทศไทยนะคะ อย่าง สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เขาก็ไม่ได้แนะนำนะคะ อืม อย่างที่บอกคือ Facebook เขาแนะนำมาให้เฉยๆ อ่ะเขาบอกเฉยๆวันนี้วันอะไร ถ้าเพจเรามีความเกี่ยวข้องหรือว่าหา Content อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวันสำคัญนั้นๆได้เนี่ย ก็สามารถโพสต์ไปให้มันอินเทรนด์ได้นะคะ แต่ถ้าเพจเรามันไม่ไม่เกี่ยวเลยอะ่ะ เออ มัน มันไม่เกี่ยวเลย ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องโพสต์นะคะ หรือว่าหาความเชื่อมโยงอะไรกับวันนั้นไม่ได้ก็ข้ามมันไปก็ได้นะคะ ไม่ต้องโพสต์นะคะ ไม่มีอะไรให้โพสต์ก็ไม่ต้องโพสต์นะคะ ในวันนั้นๆนะคะ อ่ะ จบไปสำหรับหน้านี้นะคะ เรามาดูแถบทางขวา นี่ ก็คือช่วงเวลานะคะ ก็คือเขาก็จะดูแหละว่า โอเค มันมี เรียกว่าอะไรอ่ะ วันสำคัญอะไร เราได้สร้างโพสต์ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อ่ะ ต่อมาคือฉบับร่างนะคะ แล้วมีแบบ อ่ะ บางทีเราอาจจะแบบ ทำ Content ไว้ แล้วก็แบบ โอ๊ย ยังทำไม่เสร็จ ยังคิดไม่ออก เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องไปทำอย่างอื่นก่อน เราเซฟเป็นฉบับร่างไว้ เขาก็จะมีให้เราเห็นนะคะ อย่างบางที เอ่อ สมมุติเราตั้งใจว่าจะโพสต์วันมาฆบูชา อืม แล้วเราก็เคยเขียนโพสต์เอาไว้ ทำโพสต์เอาไว้ แล้วเราทำไม่เสร็จ เราทำไม่เสร็จเราก็อ่ะเซฟเป็นฉบับร่างไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกับแบบมาช่วยเตือนเราว่า เอ้ย เรามีฉบับร่างอะไร หรือเราทำโพสต์เอาไว้แล้วแบบเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาไปลงตรงไหนดีนะคะ ทำแบบทำ Content เอาไว้เยอะๆเลย ตุนเป็นสต็อกร่างไว้ก่อนนะ เราสามารถมาเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะ คุณครูพี่จอยไม่มีสต็อกเลยนะคะ <laughs> นะคะ สมมุติเราแบบโอ้โหไม่เป็น list เลย เราก็แค่แบบจับวาง เอาตั้งเวลาเอามาลงนะคะ คือ เรียกว่าอะไรอะ เหมือนเรามีสต็อกเอาไว้ เราไม่ต้องแบบไปทำโพสต์ไว้ข้างนอก แล้วก็เออเรามีโพสต์เท่าไหร่แล้วต้องมานั่งเขียนใหม่ทั้งหมดนะคะ เราก็มีในฉบับร่างเราก็จะเห็นละโอ้ทุ่นเวลาทุ่นแรงเราได้เลย เรามี โพสต์ไว้แล้ว หรือเพจไหนที่ เอ่อพอจะมีแบบ งบประมาณนิดนึงนะคะ มีการจ้างแอดมินหรือว่าจ้างคนเขียน Content คนทำ Content เอาไว้แล้วนะคะ สามารถเอามาลงแล้วแบบสมมุติเขาเอามาลงเป็นฉบับร่างเอาไว้แล้วเราบอกว่า เอ้ย ยังไม่ต้องลงเวลาให้เรานะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเวลาเองนะคะ อ่ะ เราก็อาจจะไปดูว่า เอ้ย เขาทำ Content ไว้เท่าไหร่แล้ว แล้วเราก็มาเลือกลงเวลานั่นเอง ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่วิธีการใช้ของแต่ละคนนะคะ ไปปรับใช้กัน อืม อ่ะ ต่อมาทีนี้มันก็พอเราเป็นอย่างนี้แล้วเรา มันก็จะมีทางลัด เราไม่ต้องแบบออกออกจากหน้านี้ไปแล้วก็ไปเขียนโพสทำโพสไม่จำเป็น อ่ะ มันมีหน้าทางลัดก็คือ อ่ะ ไหนๆเราอยู่หน้านี้แล้ว เราจะทำโพสขึ้นมาสักอันหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ มันก็จะมีนี่ เวลาเราเอา cursor ไป ไปชี้ มันก็จะมีตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ นี่ เขาก็จะมีโชว์ขึ้นมาเลยว่า เราจะกำหนดเวลาโพสอะไรหรือเปล่า นี่ เราติ๊กเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีบอกเลยวันเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเวลาแนะนำมาให้ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า หรือเราวันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเวลาแนะนำ แต่ก็ แล้วแต่เรานะคะ ว่าจะ ใช้เวลานี้หรือเปล่านะคะ อ่ะ สมมุติเราตั้งแล้ว เราตั้งวันวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ เราก็ทำโพสต์ได้เลยนะคะพอเราตั้งปุ๊บเราก็ทำโพสต์ได้เลย ก็วิธีการลงโพสต์ก็ใน ในคลาสก็มีสอนไว้แล้วนะคะ ก็กลับไปย้อนเรียนดูนะคะ นักเรียนเวลาที่เราจะทำโพสต์ใน Facebook ว่าเราจะทำอะไรก็อ่ะง่ายๆ อันนี้คือข้อความนะคะ เพิ่มสื่อก็คือรูปหรือว่าวิดีโอนะคะ ที่เราต้องการ นะคะ แล้วก็กำหนดเวลาโพสต์อะไรให้เรียบร้อยอ่ะ หรือเราจะกำหนดเวลาโพสต์ story ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เพิ่มสื่อทำ story ได้เหมือนกัน หรือกำหนดเวลาโฆษณา ก็ได้ นะคะ นี่ คือมันก็จะเป็นทางลัดเลยนะคะสำหรับการสร้างโฆษณาหรือการ ทำโพสต์นะคะ อีก ช่องทางหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะนี่สีฟ้าๆเห็นชัดๆตรงนี้คือการสร้าง เหมือนกันนะคะเป็นเมนูเดียวกันกับตรงนี้นะคะเพื่อแบบเอ๊ะ เออเราเราอาจจะแบบไม่ได้เลือกวันนะคะแต่เราอยากจะสร้างเฉยๆนะคะ ก็เลือกตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้ากดตรงสร้างมันก็จะขึ้นเป็นโพสต์อัตโนมัติเลยนะคะ ก็หมดแล้วค่ะสำหรับตัว Planner นะคะ ข้อจำกัดอันหนึ่งที่คุณครูเพียงจอย ประสบพบเจอมานะคะ ก็คือเอ่อเวลาที่เราจะ ตั้งเวลาเนี่ย สิ่งที่ตัว Facebook ตอนนี้นะคะยังทำไม่ได้ก็คือ เอ่อ อ่ะถ้าใครติดตามโพสต์ของครูพิงจอยเนี่ยจะเห็นว่าคุณครูพิงจอยเนี่ยจะมีโพสต์ที่แบบเป็นรูปหลายๆรูปนะคะ นี่เป็นอ่ายกตัวอย่างตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น Content แล้วก็เป็นรูปหลายๆรูปใช่ไหมคะ แล้วก็ นอกในรูปเนี่ยก็จะมี Content ในตัวรูปด้วยอ่าเป็นแคปชั่นในแต่ละรูปด้วย นะคะ ตัวนี้การทำโพสต์แบบตั้งเวลาทำแบบนี้ณปัจจุบันวันนี้นะคะ คือยังทำไม่ได้ นะคะ อืม ถ้าจะทำได้ก็คือต้องโพสต์เลย คือตั้งตั้งโพสต์แล้วก็ แบบโพสต์เลยแบบแบบนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าตั้งเวลาเนี่ยมันยังทำไม่ได้ ถ้าถ้าตั้งเวลาเนี่ยทำเป็นหลายๆรูปได้ แต่ไม่สามารถใส่ข้อความในแต่ละรูปแบบนี้ได้ นะคะ วิธีที่คุณครูเพียงจอยทำเลยก็คือหนึ่งโพสต์เลย โพสต์แบบไม่ต้องตั้งเวลา กับสองก็คือตั้งเวลานั่นแหละทำเป็นหลายๆรูป แต่ว่าใส่ Content เฉพาะตรงหน้าโพสต์ แต่ในแต่ละรูปเนี่ยมาใส่ทีหลัง นะคะ เอามาใส่ทีหลังสมมุติมันโพสต์ไปแล้ว แล้วก็เราก็เอาเนื้อหาเนี่ยมาทำเอ่อมามาติ๊กแก้ไขนะคะ อืม มาแก้ไขโพสต์ แล้วก็ค่อยๆใส่ Content เข้าไปทีละอันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของการตั้งเวลาโพสต์ของเอ่อ Facebook นะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถใส่ข้อความในทุกๆรูปในหนึ่งโพสต์เดียวได้นะคะ นี่ก็คือข้อจำกัดของมันนะคะ เผื่อว่าใครเนี่ยแบบเอ้ยอยากจะทำโพสต์แบบที่คุณครูพิงจอยทำแบบเนี้ยเอ้ยอยากจะใส่เนื้อหาทุกๆอันในในรูปหลายๆรูปพวกนี้ทำไม่ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปงมหานะคะ ก็คือเอ่อมันยัง <laughs> มันยังทำไม่ได้ในการตั้งเวลานั่นเองนะคะ เพราะคุณครูพิงจอยไปงมหามานานมากเลยนะคะ ซึ่งมันก็ทำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใคร บอกว่า เอ้ย ลองไปทำดู เฮ้ย มันได้แล้วนะเนี่ย Facebook เขาอัปเดตสามารถให้ทำได้ช่วยมาบอกด้วยนะคะ <laughs> คุณครูพี่จอยจะได้ไม่ต้องแบบไปคอยจ้องตามโพสต์ว่า เอ้ย โพสต์นี้มันโพสต์หรือยังจะได้เข้าไปแก้ไขแล้วก็ใส่ข้อความหรือว่า เออจะได้แบบ เออไม่ต้องไปโพสต์ทันทีนะคะ อยากจะตั้งเวลาให้มันทุกโพสต์เลย เราจะได้ ถ้าเราทำ Content ไว้เยอะ แล้วเราก็ตั้งเวลาเอาไว้แบบทำเป็น plan ทั้งเดือนเลยอะไรเงี้ย เดือนนั้นเราก็จะได้แบบมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากมายนะคะ ไม่ต้องมาคอยจดจ่อเวลาว่า เอ้ย จะ วันนี้จะต้องโพสต์นะคะ โอเค เอาละค่ะ ก็สำหรับตัว Planner นะคะ ตัวช่วยในการทำ Content Calendar ของเราก็จบวันนี้นะคะ ก็ตรงนี้เป็น ข้อมูลอัปเดตนะคะ ในวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลอัปเดตอะไรมากกว่านี้ในอนาคตก็มากระซิบบอกกล่าวกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่า Content นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ